สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์สุรสีห์นะคะ จะพาน้องๆมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน โอเค ไปค่ะ ไปค่ะ
ไปดูลิงกันมา
ไปดูลิงกันนะคะ เย้ ไปค่ะ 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 ไปดูลิง ไปให้อาหารสัตว์กันนะลูก ไปค่ะ มีสไลเดอร์ด้วยเหรอคะ อันนี้คือเขากำลังเตรียมอาหารให้สัตว์นะคะ
เดี๋ยวไม้มาคุณพ่อเดี๋ยวพ่อให้ เอาไม้ไปทิ่มป้อนเขาไง
เออ ฟ้ามาแล้ว
มามาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มากินหน่อยอ่ะฟ้าหยุดตรงนี้ค่ะ
โอ้โห หยุดก่อน ฟ้าหยุดก่อนลูก ฟ้าหยุดก่อน
ฟ้าวางกระป๋องไว้วางลงวางกระป๋องลงอ่ะ
โอ้โห พี่กวาง
อ่ะเดี๋ยวพ่อทิ่มให้ อ่ะระวังนะ
เขาอิ่มแล้วเหรอ ฟ้า ฟ้าป้อนดีๆสิลูก โอเค โอ้ย เดี๋ยวก่อนตัวนี้โผล่หัว
นี่คุณฟ้าดูคุณพ่อทำอ่ะทิ่มไปพ่อทิ่มให้อ่ะ
พี่เฟิร์สทำไหม
คุณพ่อทำให้อ่ะอ่ะถือ
อ่า อ่า ทิม มา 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 โอ้ แปลว่าตัวนี้หิว
เฟิร์สทำไหมลูกเฟิร์สทำไหม
พี่เฟิร์สมาเร็ว
เฟิร์สทำไหมลูกอ่าพ่อทิ่มให้ค่ะ
โอเค พี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สให้อาหารแล้ว
ตัวไหนตัวไหนก็ได้อ่ะลูก
น้องฟ้า น้องฟ้ามาให้ตัวอื่นบ้างดีกว่าลูก
พ่อทิ่มให้มา
ให้ตัวนี้บ้างดีกว่าเนอะหนูก็หิวใช่ไหมคะ
ตามคุณแม่ไป
โอเค
ถือให้มาถือให้
โอเคลูก โอเคลูก เขากินไหมนั่นน่ะ ทำไมเขาดม เขาดมอย่างเดียวเลยพี่เฟิร์ส
อ่ะบางตัวอาจจะไม่ชอบกินแตงโมแม่
อ๋อ อ่ะ ไปไปเราหิ้วไปก่อน เราหิ้วไปก่อน
อ่ะป้าป้าเขากินเขากินป้อนคนอื่นค่ะกินไหม
น้องฟ้า มีพี่หมูด้วย
อีฟ้าถามว่าทำไมเกเรอ่ะ
เหรอ ทำไมเขาเกเรเหรอคะอ่ะ
ไม่ได้ เขากินระวัง
อ่ะโอเคเขากินแล้วค่ะ เขากินแล้วค่ะ โอเค
อ่ะน้องฟ้าอ่านี่มาแลกกันอ่ะว่าที่มาอ่ะ
โอเค โอเค ไป ไปให้พี่หมูบ้างไหม ให้พี่หมูบ้างไหม
ไม่แหลมนะปากปากหมูกินแตงโมด้วยเหรอ
โอ้โห
นี่นี่ฟ้า
โอ้โห พี่หมู
ไปไปที่แม่ก่อนไปที่แม่ก่อนพี่หมูเขาจะเลอะนิดนึงเขาชอบนอนแช่โคลนเย็นๆระวังไม้กันนะลูกระวังไม้กันนะครับไม้แหลมลูก
ใช่ใช่แล้ว ฟ้าให้พี่หมูไหม
ป้อนหมูไหม แหย่เข้าไปในรูเขาปากเขาออกมาไม่ได้หรอกหนูต้องยื่นเข้าไปข้างในอย่างนี้ลูกดูนะอ่านี
โอ โอเค โอเค พี่หมูกินแล้วนะ
เดี๋ยวมาตัก
กลัว กลัวเขาไอ้เนี่ย กลัวเขาแบบฮู้อย่างเงี้ย
เร็วไปเร็ว
ฟ้า เฟิร์สให้ไหม
ป่ะมาตอนนี้ป่ะ
เฟิร์สให้พี่หมูไหม
ยืดตุ่นหนูต้องแทงเข้าไปในรูให้มันฟ้าตรงนี้บ้างค่ะ แทงเข้าไปในรู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อช่วยตรงรูใหญ่รูใหญ่นี่รูใหญ่มันพ่อช่วยคุณพ่อช่วยค่ะ
วาย
อันนี้ลูกป่ะ
โอเค พี่เฟิร์สเก่งมาก
แทงเข้าไปในรูนี้ลูก
อย่า อย่าทิ้งไม้นะลูก เพราะเดี๋ยวเขาต้องเอาไปใช้ต่อนะลูก
แม่นี่เราฟ้าเนี่ยเข้ารูนี้ได้รูใหญ่ๆเนี่ย
อ่า โอเคโอเค ให้ ให้พี่หมูนะคะ
นี่นี่รูใหญ่พี่หมู
พี่หมูกินแล้ว พี่หมูโอ้โห
เออระวังไม้แหลมลูก
เก่งจังเลย ไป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 ให้พี่ ให้พี่แพะบ้างดีกว่า พี่แพะ พี่แพะไป
เหมือนพี่โคพี่โค
พี่โค
พี่โค อ๋อมีพี่โคด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่ามันวัวหรือโค
อ่าน้องฟ้าค่ะดู
น่าจะเป็นวัวนะไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่
เขาเรียกว่าหมูป่านะลูก
แต่นั่นอะโคจริง
อันนี้คือหมูป่านะลูก หมูป่า อ่ะไปไปเดินมา
อันนั้นโคจริง
คือเขาร้อนนะลูก เขาก็เลยต้องอยู่ในโคลนนะลูก
ฟ้ามา
เขายังมัน
ควาย
ควาย
ตรงค่ายสุรศรีอ่ะ
ขอให้ไหวลูก
ควาย ว่าไงคะ
ไปให้ไปเอาไปเพิ่มเอาไปหลัง
ไปลูกปะ ไปลูกปะ
เดี๋ยวหนูกลับครับ
พอยังคะ
พอเหอะไปดูไม่พอ
พอยังคะ
อ่ะฟ้าหยุดฟ้าหยุด
ยังไม่พอ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากแหว่งไม้อย่างนั้นค่ะอันตรายไม้แหลม
อ่ะ พี่ฟ้าให้อีก น้องฟ้าให้อีก โอ
อ่าโอ้ยดูฟันเขาสวย้อ่ะ
เขาชอบกินผักลูก
ฟันสวย
เขาเลยตัวใหญ่ เห็นไหม
อืมแทนเองอ่ะ
พี่ควายเขากินผักเขาก็เลยตัวใหญ่นะ
อ่าน้องฟ้าอยากแทง
เรื่องผลไม้ไม่ใช่
อ่าโอเคอ่ะป้อนป้อน ต้องเรียกลุงควายแล้วครับ
<laughs>
ฟ้าไม่ได้หนูต้องยกสูงสูงเลยลูกเอาสูงเลย
ฟ้ายกสูง ฟ้ายกสูงดีกว่าลูก
นี่ก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย ง่ายกว่า
<laughs> อ่ะปาปาปาเราไปอย่างอื่นกันบ้างเหอะ
มา
ไปแย่บัว
ทำไมเธอมานั่งตรงนี้ล่ะคะ ทำไมเธอมานั่งคนเดียวล่ะคะ <laughs>
อ่าเข้าฟรีไม่เสียเงิน
มาครับ อันนี้ แพะ
แพะใช่ไหมคะ
ฟ้าป้อนไหมลูก
อันนี้เขาเรียกว่าแพะนะคะ มีไก่ด้วยค่ะ
อุ้ย อ่าน้องฟ้านี่ค่ะใส่รูแพะ
อ่ะพี่แพะ พี่แพะ พี่แพะกินอ่ะ พี่แพะอิ่มแล้วล่ะ
อ่าถ้าจะไม่กินอ่ะเก็บก่อน
แม่ว่าพี่แพะอิ่ม
เดี๋ยวไปดูตัวใหม่ไปดูตัวใหม่
หรือไม่ก็พี่แพะเขาอาจจะไม่ชอบกินแตงโม ใช่ไหมคะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อันนี้สองตัว
อ๋อ แพะ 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 ลูกแพะ
มีไก่ด้วยนะ
กวางเนี่ยชอบกินแตงโมสุดเลย
ใช่
นี่ก็เหมือนสนามหมอสนามบิน
หมีเหรอคะ
ไหนหมีอยู่ไหนอะไม่เห็นหมีเลย
หมีขอ
อ๋อหมีอยู่นี่เองหมีกินแตงโมไหมเนี่ย
เขาเรียกว่าหมีขอนะคะ กินแตงโมไหมอะเราอะกินไหม
หมีกินแตงโมไหมไม่มีรูให้แตงโมเข้าเลย
กินนะเปล่าอะ
กินแตงโมไหม
กินนะเปล่าโอ้กิน ได้ไหมพ่อโอ้
อ่ะพ่อพยายามพ่อพยายามอ่าโอ้ยหล่นหล่นหล่นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคโอ้ยโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะไปไปต่อค่ะอู้ ฟ้า ฟ้าอันนี้หมีควาย หมีควายลูกหมีควาย
ควายอ่ะ ไม่ป้อนอยู่
พี่หมี พี่หมี
เขากิน
เมื่อกี้เราเอาอาหารมาน้อยไปหน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมา
พี่หมี
พี่หมี
เอ๊ะได้ยินน้องฟ้าเรียกไหมอ่ะพี่ฟ้าเดินต่อ ฮายปาปาเดินต่อลูกเดินต่อ
เอามาเอามา
อันนี้คือพี่ลิงนะคะ พี่ลิงกินอะไรคะ
ลิงกินแตงโม นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ่ะตัวนู้นหน่อยกันเลย
เขากินอยู่
โอ้ยตัวนี้หล่อจังเลย
เขากินไหม
มากินไหมน้องฟ้าเรียกมากินไหม
ฟ้าฟ้าไม่ฟ้าไม่ถึงคุณพ่อช่วยป้อนนะฮะ เอาไหมแตงโมไม่มีรูแตงโมเดี๋ยวก่อนนะ
เอาไหม เอาไหม
โอ้โห
เขาเขาเก่งเขาเก่งไม่ต้องห่วง
โอ้โหฉลาดสุดๆ
เขาเขาเก่งเขาเก่ง
ขออยู่
เขาเดี๋ยวเขากระชากเข้าไปเออได้ได้ได้เขา
โอ้ยสงสารเขาโอ้เก่งมาก
โอ้จะอะไร
แอบเห็นไหม
เก่งมากๆตบมือให้เขาหน่อยเฟิร์สตบมือให้หน่อยตบมือให้พี่เขาหน่อย
อะไรอ่ะ แม่จะอะไรอ่ะ
มา
พี่เขาเก่งเสียงเสียงลิงลูกเสียงลิงอ่ะไปดูต่อดูต่อพี่เขาเก่ง
เอาไหมเนี่ยเขาทำไมเขาเมื่อกี้เขานี่เหรอ เขาเกเรเหรอเกเรไหม
ไม่แล้ว
เกเรหรือเปล่า
ไม่ได้กิน
เอาไหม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 
เขาอาจจะอิ่มโอ้ยพ่อ
อ๋อเขาชอบคว้ามือ
อ้าวทำไมทำอย่างเงี้ย
อ๋อเมื่อกี้น่าจะเขาชอบคว้ามือมากกว่า
เขากินเขา
ทำไมทำอย่างเงี้ยคะ
ไปเถอะมันเจเลยจะตาย
เขาไม่ได้กินแตงโมนะเขาคว้ามือปั๊บเลย
โอ้ปาน่ากลัวไปไปไปน่ากลัวสำหรับเด็กๆบายนี่ฟ้าฟ้ามาดูตัวนี้สิ
เดี๋ยวมือจะขาด
ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ
เมียแค่เหรอ
อันนี้ตัวอะไรเอ่ยพ่อ
เท
เออพ่อไม่
เท
นาคปะ
มั่นใจนะแต่ว่า
นาคนาค
มัน
อุ้ยมีเป็ดด้วย
อ๋อ
มากมากมาก
มีเป็ดด้วย
มากแม่นาค
เบตตี้พี่นาค
เป็ดอะไรนะคะ
กา
เป็ดกับก้าวเหรอคะมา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 
ฟ้าพี่นาคหนูโอ้ย
เออครับมีลมไหม
แค่นั้น
อันนี้ตัวนาคนะลูกนาค
อืม
ใช่ลูกแล้วก็อันนี้คือเม่นนะคะ
เขาคืออะไรอ่ะ
ค่ะ
เม่นแต่เราอยู่ใกล้ๆไม่ได้นะลูกเม่นเราอยู่ใกล้ๆไม่ได้นะคะ
ขนเขาจะแข็งแล้วเขาจะทิ่มเราได้ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งกินน้ำไหม
ใช่ใช่ใช่เขาเรียกว่าเม่นลูกเม่น
เขาจะสะบัดขนได้นะเฟิร์สถ้าเกิดเวลาเขา
ฟ้าน้องฟ้ากลัวไหมคะ
ถ้าเก็บเขาจะมาทิ่มแทงได้
อันนี้เขาเรียกตัวอีเห็นนะคะ อีเห็นค่ะ
เขาคืออะไรอ่ะ
ทำไมเรียกเขาไม่เพราะเลยไม่สุภาพเลยใช่ไหมเต้
เขาเรียกตัวอีเห็นนะคะ
เขาคืออะไรอ่ะ
เขาเขานอนอยู่ลูกเขานอนอยู่
เขานั่งอยู่เขากินอยู่อ่ะ
เขากินอยู่เหรอคะ
ไม่ยอมไม่กินไม่ก็
อ่ะปาปาไปดูนกฟลามิงโก้อีกแล้วค่ะ อ่ะปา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 
น้อง
ชะมด
อันนี้คือตัวชะมดนะคะน้องๆ
อันนี้ก็หนูตัวตกแม่
ค่ะ
ครับ
อันนี้ นี่คือซุ้มของไก่นะคะ
ไก่เบตง
อ๋อไก่เบตงที่เรากินมันเป็นมาจากอันนี้นี่เองแม่
อ่ะ ไม่ใช่ อันนี้นกพิราบนะเอ้ยแต่นกพิราบเขาดูหน้าตาแปลกๆนะ
เขากินข้าว
ไม่เหมือนนกพิราบที่เราเห็นเนาะ
เขากินอะไรอ่ะ
ขนขนคอเขาตั้งขึ้นข้างหลัง
แม่เขากินอะไรอ่ะ
ไก่แจ้ก็เราก็เห็นได้ตาม
ทั่วไป
ทั่วไปนะคะ อุ้ยพี่ฟ้า อันนี้อันนี้เพื่อนเพื่อนน้องฟ้าเลย
ไอ้มองฟ้าอ่ะ
เพื่อนน้องฟ้าเลย โอเค
หมดแล้ว
ค่ะที่นี่ก็เป็นสวนสัตว์ย่อมๆของทางค่ายสุรสีห์ของค่ายทหารนะคะ ไม่มีค่าเข้าชมด้วยนะคะน้อง
เขาฟรี
ๆ ถ้าใครว่างแวะมากาญจนบุรีอยากให้เด็กๆได้ดูสัตว์ก็แวะมาที่ค่ายนี้ได้นะคะสวัสดีค่ะพี่ม้า ฟ้า นี่ตัวอะไรลูก Why? Why?
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้เรานะครับ ที่ช่อง First Fah Fam Free